สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ครัวระเบิดไอ้ แต่วันนี้เราจะทำมาม่าใส่ไข่ ใช่ ก็ได้ต้องใช้มีแค่นี้กับแค่นี้แล้วก็นู่น แค่นั้นแหละ ขั้นแรก หยิบหม้อมา มันหม้อเนี่ยวางลงไป เอ้ย ไม่ใช่ดิเหี้ย หยิบมาก่อน แล้วไปเติมน้ำ เฮ้ย เหี้ยอะไรมาขวางกู โอ้ เติมน้ำไป พอหยิบมา เอาวางไว้ เปิดแก๊ส เปิดยังวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอเค พอเปิดแล้ว อุ้ยอะ อุ้ยอะ แล้วก็รอ หลังจากที่เรานั้นได้ทำการรอน้ำจนเดือด โอ้ย เชี่ย แม่งไม่ได้เดือดว่ะ ถ้าเรากลัวว่าฟองมันจะขึ้น เราก็แค่ทำแบบนี้ อุ้ยเหี้ย แค่นั้นแหละ ถ้าคุณคิดว่าน้ำมันร้อนพอแล้ว แกะซองมาม่าสิ เหี้ย รอเลยล่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเค ก็แกะเสร็จแล้วนะ แล้วทำไมมันตั้งวะเนี่ย ไอ้เหี้ย นอน จงนอนลงไป โอเค รอต่อ ใช่ รอต่อ แค่นั้นแหละ ขอตัดไปตอนที่ต้มเสร็จแล้วกัน แล้วก็ ใช่ เสร็จแล้ว ไม่ แต่ยังไม่เสร็จ ก็ตอนที่ผมพูดตอนแรก เราต้องใช้ไข่ ไข่ มีไข่วะเหี้ย ไม่มี ไข่ข่อย ไข่กู กูตาบอด เสร็จละ หยิบไข่ขึ้นมา ตอกเอ้ย แต่ผมนั้นเป็นคนที่กลัวว่าไข่มันแตก เพราะฉะนั้น ถ้วยอะไร มาช่วยกูด้วย โอเค แป๊บนึง เชี่ย แม่งไม่ตั้งวะ งั้นตัดไปตอนตอกไข่เลย โอเค เผื่อเอาไปต้มแล้วดิ ใช่ ผมเอาไปต้มแล้ว เพราะฉะนั้น และขั้นตอนสุดท้ายมันง่ายมาก ตัก เชี่ย แม่งกูไม่ถนัดมือเดียว ไอ้เหี้ย และก็ได้แล้ว มาม่าใส่ไข่ จบ